สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริศไปได้รุ่นนี้มานะพี่ อันนี้จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ขานนะครับ นี่นะ เขาจะเป็นรายการเป็นพระผงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่ได้มา3กล่องนะพี่ ในกล่องนี้จะได้เป็นแบบนี้นะครับ 1 2 3 โอ้โหนะครับ จะเป็นพระผงดินเผานะครับ รุ่นเสือนอนกินนะครับนี่นะ เขาก็จะเป็นพระผงเสือนอนกินนะครับ เหนือดวงรุ่นแรกนะครับ นี่นะ มาดูกันนะพี่ เป็นเสือนอนกินของหลวงปู่ขานนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ พิมพ์ยอดนิยมนะครับพี่ นี่นะ ดูแบบนี้ดีกว่าเนาะ เป็นพิมพ์ยอดนิยมเลยนะครับ ก็จะเป็นพระสมเด็จเนาะแล้วก็ด้านล่างจะเป็นเสือนะครับ นี่อันนี้จะได้เป็นดินดำนะครับ ส่วนด้านบนนะครับเขาจะอุดเป็นมวลสารนะครับ จะเป็นอุดเนื้อดำนะครับสำหรับองค์นี้นะ อุดด้านบนนะครับ นี่ แต่เหรียญนี้อย่างองค์นี้นะครับ จะดูแบบแปลกมากเนาะเพราะว่าด้านหน้าจะเป็นหน้าดำด้านหลังจะเป็นหลังขาว นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยันนะครับ ด้านล่างเขาจะเป็น หมานเงินนะครับนี่นะ ก็มีดวงมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเงินเนาะหมานเงินนะครับ7228นะครับสำหรับองค์นี้นะ หน้าดำหลังขาวนะครับ เนื้อดินเผาเสือนอนกินนะครับ ของหลวงปู่ขาน อ๋อนี่ ขอบสวยงามนะครับ ไม่บิ่นอะไรเลยนะ สำหรับองค์แรกเนาะ มาองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ จะได้ นะครับ จะเป็นเนื้อสีน้ำตาลนะครับ เป็นเข้มๆหน่อย สำหรับองค์ที่2ซึ่งในรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีเนื้อหลายสีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดินเผาก็เป็นที่รู้ๆกันเนาะพี่เนาะว่าดินเผาเนี่ยเวลาเผาออกมาก็จะได้เป็นเนื้อแดงเนื้อขาวบ้าง ขาวเนี่ยอาจจะเจออาจจะไม่ค่อยมีเนาะเนื้อขาวๆไปเลยนี่เนาะก็จะเป็นสีแดงสีส้มนะครับ ประมาณนี้เนาะสีน้ำตาล ยากมากนะครับที่จะเจอเนื้อดำหรือว่าสีดำๆนะ อันนี้ก็จะออกเป็นน้ำตาลเข้มนะครับ ได้หมายเลข7609นะครับ องค์นี้นะครับ ด้านบนเขาจะตอก ด้านบนเขาจะอุดมวลสารสีขาวนะครับ นี่ อุดมวลสารสีขาวเนื้อน้ำตาลเข้มนะครับสำหรับองค์นี้นะ ก็ในเรื่องของขอบนะครับ ขอบสวยนะครับ อาจจะมีนิดนึงตรงนี้นะพี่นะ ไม่สิเนาะ สมบูรณ์นะครับ ขอบสมบูรณ์นะครับ องค์นี้ แล้วก็จะมีตรงเข่านิดนึงนะครับที่จะเป็นเนื้อไม่เต็มเนาะก็จะเกิดจากการผลิตเนาะตรงนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับองค์ที่2โอ้โหนะครับด้านหลังสวยมากนะครับนี่นะ เป็นองค์สีน้ำตาลน้ำตาลนะครับน้ำตาลเข้มหมานเงินนะครับสำหรับองค์นี้เนาะอุดมวลสารสีขาว ต่อไปนะครับในองค์สุดท้ายนี่ จะได้เป็น1 2 3โอ้โห จะบอกว่าองค์นี้ผิวสวยเนียนมากนะครับเนียนกริบเลยนะ เนียนสะอาดเลยนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็คือแบบ ขาว <laughs> ไม่ขาวสิเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็คือผิวเนียนเรียบมากเลยนะครับดูนะ นี่ใสๆเลยนะครับ สวยนะพี่ โอ้โหดูเสือนะครับ เนียนกริบเลยนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็ผิวสวยมากนะครับนี่ องค์พระนะครับเนียนนะครับ ไม่มีแบบบิ่นไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ เสือก็ลายคมชัดชัดเจนนะครับ ผิวนะครับสวยมากนะ จะได้หมายเลข 6512 นะครับสำหรับรายการนี้ส่วนด้านหลังนะครับนี่ สวยนะครับสวยงามนะครับนี่นะด้านหลังสวยมาก องค์นี้จะอุดมวลสารสีดำนะครับ รุ่นนี้เขาจะมีมวลสาร2สีนะเท่าที่ปริศดูนะครับ จะเป็นมวลสารขาวแล้วก็มวลสารดำ นี่นะ สวยจริงนะครับเดี๋ยวให้ดูทั้ง3องค์นะครับ พร้อมๆกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นองค์น้ำตาลนะครับ2องค์แล้วก็องค์ดำ1องค์นะครับแต่ว่าองค์ดำเนี่ย เขาแบบไม่ได้ดำแบบดำทั้งหมดนะครับ ถ้าเราเอียงดูอย่างนี้นะครับจะเห็นความเป็นเนื้อขาวๆนะครับนี่นะปลอดๆนะ ถ้าดูธรรมดาแบบนี้นะครับหรือว่าดูตาเปล่า จะเป็นเนื้อดำนะครับดำล้วนนะ เอียงไฟแล้วก็เล่นกับไฟนะครับอันนี้นะนี่ อย่ามาเล่นกับไฟนะครับนี่นะแต่ว่าองค์นี้เล่นกับไฟนะ สวยมากนะครับเห็นไหมเอ่ย แล้วก็องค์พระนะครับผิวเนียนเรียบนะครับ แล้วก็เสือสวยงาม นี่ ขอบสวยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น หลังขาวนะครับนี่เสือหน้าดำหลังขาวนะ อันนี้แปลกดีนะครับการที่จะเจอลักษณะแบบนี้ ซึ่งค่อนข้างหายากเนาะเราจะเคยเห็นแค่แบบทูโทนแบบบนขาว ล่างดำนะครับ หรือว่าบนดำล่างขาวนะแต่ว่าองค์นี้หน้าดำหลังขาว เจอยากนะครับแบบนี้นะเจอยากนะ ส่วนองค์นี้นะครับก็จะมีคราบเบ้านะครับออกมาให้เห็นเป็นเสน่ห์นะ แล้วก็ จะมีนิดนึงนะครับตรงเข่าเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือเสือนอนกินของหลวงปู่ขานนะครับ สายอีสานอีกแล้วนะครับ นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้เนาะ FC หาเก็บกันได้กี่องค์กี่รายการแล้วนะครับ อันนี้ก็เขาก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับปริศเพิ่ง ได้แวะเข้าไปเก็บของหลวงปู่ขานมานะครับ ก็เลยไปเห็นรุ่นนี้มาเก็บมาก่อนนะครับไหนๆก็เป็นเสือเนาะเสือนอนกินยังไงก็ มีอนาคตแน่นอนนะครับ อันนี้คือสำหรับปริศเนาะปริศคิดว่าในอนาคตนี่คนตามหาเก็บแน่นอนนะ สำหรับรายการนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับวันนี้ก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะปริศจะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่สวยๆ